โอ้โห ค่อนข้างจะขี้ดื้อนิดนึงนะครับ ถอย อันนี้คือปฏิกิริยา ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม เหมือน อันนี้คือพลายดากี้นะครับนี่ อายุ 20 ปีบ่19 ปี โอ้ คือช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่ กำลังใกล้ตกมันนะครับ ช้างใกล้จะตกมันนี่จะมีปฏิกิริยาแปลกๆหน่อยนะครับ ดูครับ แกทำอะไรอย่างนี้ครับ โอ้แกออกข้างหนึ่งนะครับนี่ออกข้างฝั่งข้างขวานะครับ ออกได้จักมือแล้วครับนี่ แต่ออกฝั่งเดียวเลยเนาะ ออกฝั่งขวาฝั่งเดียวครับ โอ้โห ค่อนข้างจะขี้ดื้อนิดนึงนะครับ ถอย อันนี้คือปฏิกิริยาของช้างตกมันนะครับ ก็ที่เห็นสายโซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อยู่ไม่นิ่งเลยครับเดินวนไปวนมานะครับ ดูครับ อาการอย่างนี้นี่ เหมือนเขาระบายอารมณ์นะครับนี่ หุนหวยครับหุนหวย ดูครับ อืม <laughs> เข้าบ่ได้เลยบ่ครับนี่ อืม ผม ถอยดีกว่า ย่างวนไปวนมาเลย เพิ่นเป็นจั่งซี้บ่ มันเป็นจั่งซี้ซุมื้อบ่ อ๋อ น้าบอกตั้งแต่ตกมันนี่อาการแปลกๆ อ๋อ คือมันอั้นบ่ครับ อ๋อ เหมือนช้างอั้นนะครับ จะออกหน่อยไม่ออก จะออกไม่ออกอย่างนี้นะครับ ก็ปฏิกิริยาอย่างนี้นี่ ห้ามนะครับนี่ บอกไว้ก่อนเลยว่าห้ามนะครับ ก็ถ่ายอยู่ห่างๆครับผม เรามาอยู่ฝั่งนี้ ออกอยู่นะครับนี่ ฝั่งขวาครับ แฉะอยู่ครับ นิดนึงครับนี่ แฉะอยู่ครับนี่ แฉะอยู่นิดนึงครับนี่ เราไปดูทางโน้นดีกว่า ครับผม สวัสดีครับ หายตกมันหรือยัง หายแล้ว เรามาดูพลายนกแลครับผม ครับผม นั่นคือพลายนกแลนะครับ 30 กว่าปี สนิทยังครับนี่ สนิทแล้วบ่ หายสนิทแล้วบ่ ก็ถือว่า ไม่ผอมไม่อ้วนพอดี <laughs> ควานผู้ชายกำลังเข้าได้นะครับ <laughs> เข้าได้มากี่วันแล้ว กำลังเข้าได้มื้อนี้โอ้ ส่วนมากมีแต่ควานผู้หญิงนะครับเข้า ก็ดูปฏิกิริยาของเขาก็ ถือว่าดีครับ เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า ควานผู้หญิงเข้าได้สบาย อ๋อ เพิ่งหายกี่วันครับนี่
หายได้อาทิตย์กว่าๆนี่
อ๋ออาทิตย์กว่าๆนะครับ แต่หายไปแล้วแต่ตาเขาไม่เหมือนตอนตกเนาะ เวลาตกนี่ตาเขาจะดูแบบเกร็งๆ
กำลังสายตามือนี่แหละ
แต่สายตาวันนี้สายตาอ่อนโยนครับผม
มือกับสายตา
นี่ครับ วันนี้สายตาอ่อนโยนมากเลยนะครับ แต่ปกตินี่สายตาจะแข็งแข็งกระด้าง มองแข็งๆนะครับ
เป็นกระด้างจ้องแต่เขา
จ้องครับ จ้องทุกคนแล้วครับ วันนี้ก็ดูดีหน่อยครับ นี่คือพลายนกแลนะครับนี่ ตกมันมาร่วมๆกี่เดือน
5 เดือน
5 เดือนเต็มๆเลย5 เดือนเต็มๆนะครับนี่ วันนี้คือกำลังหายตกมันประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เพราะว่าช้างอยู่ในเขตชุมชนนะครับ เราต้อง save ช้างด้วยครับ save ทั้งช้างครับผม เดี๋ยวหลุดขึ้นมาแล้วจะเป็นอันตรายนะครับ เราก็เลยต้องตีปลอกสองข้างนะครับ นิ่งเนาะ ดูนิ่งมากเลย ปกตินี่ผมมายืนถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะนี่ มุมฝั่งนี้ผมไม่เคยมาถ่ายนะครับ ผมถ่ายแต่ฝั่งทางนู้นไกลๆนู่น เขากินยาดีป่ะครับ ก็เป็นบ้านอยู่บ้าน20หลังนะครับ FC ท่านใดแวะมาเยี่ยมพลายนกแลได้นะครับ เมื่อนั้น FC เพิ่นมาหอดบ่
ที่ไหน
เขาเอากล้วยมาให้ไหมโอ้ครับผมต้อง ขอบคุณ ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับที่มาเอากล้วยมาให้
ที่เขียว
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณสำหรับช้างทุกเชือกเลยนะครับ สายตาวันนี้อ่อนโยนมากเลยครับ ไม่เหมือนทุกครั้งที่เราเห็น สูงเหมือนกันนะครับนี่ ดูไกลๆนี่สูงมากเลยนะครับ รับงาน วันนั้นก็มีอาการแปลกๆก็ไปไม่ได้ใช่ไหม มางานช้างก็ไม่ได้ไป <laughs> ตอนแรกสมัครไปงานช้างเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ไปครับ ดูแล้วท่าทางไม่ดี ครับผมก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าช่วงแกตกมันเหมือนจะยาวนานเนาะ5 เดือนแล้ว ก็เขาเรียกว่าเขาหลงๆลืมๆหรือเปล่า
หลงลืมแล้ว
น่าจะหลงๆลืมๆนะครับ
ลืมควาน
ลืมพ่อควานของเราครับ ลืมนิดหน่อย ก็ตอนนี้ก็เข้าได้สบายแล้วนะครับ มันเกี่ยวกับอะไรตกมันนานเกินวะ
นานเกิน
<laughs> ตกมันนานเกินลืมควานนะครับ แต่ควาน นะผู้หญิงนี่เข้าได้นะครับสบายครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าควาน นะผู้ชายนี่เข้าได้ตอนแรกๆหลังๆมานี่เข้าไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเข้าได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ ก็วันนี้มาอัปเดตอาการของพลายนกแลกับพลายดากี้มาฝาก FC นะครับก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณ